สวัสดีครับ ใหม่หมีพยากรณ์ขอรายงานตัวนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่าภาพรวมของคนเกิดทั้ง 7 วัน ประจำวันที่ 19 ถึงวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 นั้นจะออกมาเป็นอย่างไร สำหรับใครนะครับผมที่อยากกดข้ามไปที่วันเกิดของคุณ สามารถกดได้จาก time stamp ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ ชาวราศีเมษครับภาพรวมประจำวันที่ 19 ถึง 25 พฤษภาคม 2567 มีอะไรรอคุณอยู่นั้น เราไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับเรื่องราวเด่นๆนะครับ ชาวราศีเมษครับผมขึ้น Temperance ขึ้นมาขึ้นเด็กถือดาบขึ้นมาและขึ้น Judgment ขึ้นมา มีความเป็นไปได้ใช่ไหมครับว่าคุณกำลังเนี่ยต้องการความเปลี่ยนแปลงนะครับผมจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งหรือว่าจากสถานะหนึ่งไปอีกสถานะหนึ่งและคุณอาจต้องการความช่วยเหลืออันนั้นนะครับด้วยตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะไม่สามารถบรรลุมันไปได้นะครับผมไพ่บอกว่าเรื่องเด่นในอาทิตย์นี้นะครับผมจะเป็นเรื่องของคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนถ่าย ก็เสริมนิดนึงนะครับผมถ้าคุณเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางแวะไปที่ไหนนะครับผมก็แวะเสี่ยงโชคได้ก็เด่นเช่นกันนะครับผมในเรื่องของการเสี่ยงโชค ต่อไปนะครับผมเราไปดูกันว่าไพ่อยากให้ระวังในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ชาวราศีเมษครับผมขึ้น 4 ดาบขึ้นมาขึ้น 5 ไม้เท้าขึ้นมา และขึ้น 2 ดาบขึ้นมาเนี่ยไพ่ดาบนะครับผมเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจและการใช้ความคิดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังเรื่องความเครียด และโดยเฉพาะเรื่องที่ต้องตัดสินใจ อย่างที่บอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าคุณจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่าย หรือว่าปรับปรุงอะไรบางอย่าง มันต้องใช้ความคิดตัดสินใจค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าคุณจะตัดสินใจเนี่ยผิดๆได้นะครับผมซึ่งถ้าสมมติตัดสินใจผิดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความผิดพลาดนั้นนะมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอยากจะให้ระวังดีๆนะครับแล้วก็ขึ้น5ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยการทะเลาะนะครับผมความคิดที่มันตีกันทะเลาะกับตัวเองด้วยก็ตามหรือว่าทะเลาะกับคนใกล้ตัวด้วยก็ตามเนี่ยอาทิตย์นี้นะครับผมก็อยากจะให้ระวังเป็นพิเศษเช่นกัน สุดท้ายนะครับผมเราใช้ไพ่ทำนายนะครับผม บอกว่าคุณควรทำบุญเสริมในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ชาวราศีเมษนะครับผมขึ้นไว้วางใจขึ้นบริวารและขึ้นปัตตนิขึ้นมาเนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่มีลูกน้องมีบริวารนะครับผมพาไปเลี้ยงข้าวหรือว่าช่วยเหลือเขาในส่วนที่เขาต้องการเนี่ยหรือคนที่มีคู่นะครับผมจับมือกับคู่เนี่ยไปทำบุญถวายสังฆทานนะครับผมปล่อยนกปล่อยปลาอะไรเงี้ยก็จะสามารถเสริมดวงชะตาให้คุณเช่นกันในอาทิตย์นี้นะครับผมจากหนักเนี่ยก็จะกลายเป็นเบาเนาะและจากดีก็จะกลายเป็นดีขึ้นนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับ ชาวราศีพฤษภครับภาพรวมประจำวันที่ 19 ถึง 25 พฤษภาคม 2567 มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับเรื่องราวเด่นๆนะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับผมขึ้นราชาเหรียญนะครับผมขึ้น Devil ขึ้นมาและขึ้น9ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยเรื่องการงานขึ้นมาค่อนข้างเด่นนะครับผมขึ้น The Devil ขึ้นมาเนี่ยอาทิตย์นี้คุณจะมีไฟเป็นพิเศษนะครับผมมีโปรเจกต์อะไรเข้ามาเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงงานค้างอะไรเข้ามาเนี่ยครับผมหรือว่าที่มารอคุณอยู่เนี่ยอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่คุณสามารถเคลียร์มันได้หรือว่างานมันจะราบรื่นขึ้นนะครับผมหรือว่า ถ้าคุณเนี่ยมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณจะสามารถช่วยเขาได้เช่นกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมท่านใดที่โสดนะครับผมแล้วต้องการให้มีคนเข้ามาเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาเช่นกัน แนะนำนะครับผมขึ้น The Devil ขึ้นมาให้คุณบริหารเสน่ห์ของคุณนิดนึง บางทีมันมีเสื้อผ้าที่แบบแบบดึงเสน่ห์ของคุณมาได้นะครับผมหรือว่าน้ำหอมต่างๆเนี่ยก็นำมาใช้ ต่อไปเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าไพ่อยากให้ระวังในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับผมขึ้นอัศวินดาบนะครับผมราชินีดาบและ The World ขึ้นมาเนี่ยอาทิตย์นี้มีงานที่คุณจะต้องเคลียร์ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับไพ่เนี่ยเบื้องต้นบอกว่าคุณจะสามารถผ่านไปได้ แต่ว่าไพ่เนี่ยอยากจะให้มาเตือนนิดนึงในเรื่องของการมีสติเนาะมีความเป็นไปได้ว่าคุณจะต้องรีบทำนู่นทำนี่ทางด้านของการเดินทางอย่างมีสติ และการแก้ไขงานอย่างมีสติ หรือว่าการทำงานอย่างมีสติเนี่ยและตัดสินใจด้วยความเด็ดขาดไพ่ก็อยากจะให้ระวังนิดนึงนะครับอย่าพลาดตรงนี้ทำด้วยความรอบคอบ สุดท้ายนะครับผมขึ้น The World เนี่ยถ้าคุณนะครับเป็นคนที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมีความเป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณเนี่ยละเลยพวกเขาหรือเปล่าเนี่ยเหมือนเขามาทวงว่าแบบเอ้ยแต่ก่อนเนี่ยเคยถวายน้ำฉันหรือว่าเคยสวดมนต์กับฉันเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้แบบบกพร่องนิดนึงนะครับผมอยากจะให้แวะมาเติมตรงนี้นิดนึงนะครับสุดท้ายเนี่ยเรามาถามไพ่กันนะครับผมว่าทำบุญเสริมในเรื่องของอะไร ชาวราศีพฤษภนะครับผมขึ้นกระดุมพระขึ้นมาขึ้นหวังดีขึ้นมาและขึ้นตนุขึ้นมานะครับจริงๆอะไรที่ขึ้นกับตนุเนี่ยครับผมอะไรที่คุณเนี่ยมีความชื่นชอบอยู่แล้ว และเป็นแบบมูลนิธิแล้วต้องการความช่วยเหลือในด้านของการเงินเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยนะครับผมตนุเนี่ยก็ยังหมายถึงเรื่องของสุขภาพ แล้วก็สิ่งแวดล้อมใกล้ตัวเช่นกัน อาจจะเป็นวัดใกล้ตัวก็ได้ ที่คุณมองแล้วรู้สึกว่าแบบมีความต้องการอยากจะทำบุญ อาจจะไม่ได้นึกถึงเรื่องของการทำบุญก็ได้แต่ว่าพอมองไปแล้วเนี่ยเอ้ยมันน่าจะดีขึ้นได้นะ อย่างเช่นวัดนี้อาจดูเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะไพ่เนี่ยครับผมไพ่ปู่ได้แวะมาบอกแล้วนะครับผมว่าเอ้ยอาทิตย์นี้ถ้าทำบุญหรือว่าบริจาคเงินส่วนนั้นไปในที่ที่คุณเนี่ยคิดมาสักพักนึงแล้วเนี่ยมันจะช่วยเสริมดวงคุณมากๆเลยนะ ปัญหาเนี่ยครับผมจากหนักก็จะกลายเป็นเบาหรือว่าที่ดีก็จะดีขึ้นนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ชาวราศีเมถุนครับภาพรวมประจำวันที่ 19-25 พฤษภาคม 2567 มีอะไรรอคุณอยู่นั้น เราไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับเรื่องราวเด่นๆนะครับ ชาวราศีเมถุนนะครับผมขึ้นอัศวินเหรียญนะครับผมขึ้น Temperance ขึ้นมาขึ้น Chariot มีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าอาทิตย์นี้คุณจะต้องเดินทางไปไหน มีการเดินทางจากนู่นไปนี่มาหรือว่าย้ายของจากที่นี่ไปที่นี่มาหรือเปล่า เรื่องเด่นนะครับผมคือระหว่างเดินทางเนี่ยมีบูธหรืออะไรเนี่ยให้คุณได้แวะเสี่ยงทายเนี่ยไพ่ค่อนข้างเชียร์นะครับจะนำโชคมาให้นะครับหรือว่าระหว่างทางเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่ามีวัดที่เรามองไปเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากเข้าจังเลยแนะนำให้ลองเข้าไปสักการะหรือว่าทำบุญนิดนึงนะครับสิ่งที่เด่นในอาทิตย์นี้ครับผมจะเป็นในเรื่องของการเสี่ยงทายเรื่องของโชค เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผ่านตรงไหนเนี่ยก็อย่าลืมแวะนะครับสุดท้ายนะครับผมเราไปดูกันต่อเลยนะครับว่าไพ่อยากให้ระวังในเรื่องของอะไรบ้างนะครับชาวราศีเมถุนนะครับผมขึ้นอัศวินถ้วยนะครับผมขึ้น The Star ขึ้นมาและขึ้นสามไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของการเดินทางเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยนอนดึกหรือว่าไปเจอ สภาพอากาศหรืออะไรที่คุณเนี่ยค่อนข้างไม่คุ้นชินนะครับผมระวังเรื่องการเป็นภูมิแพ้ ระวังเรื่องการเป็นหวัด ระวังเรื่องการเมาและขับนะครับโดยเฉพาะคุณและเพื่อนๆของคุณถ้าคุณมีโอกาสจะได้ไปสังสรรค์กันสุดท้ายนะครับผมเราไปดูกันว่าไพ่อยากให้ทำบุญเสริมในเรื่องของอะไรนะครับ ชาวราศีเมถุนนะครับผมขึ้นรักทรมานขึ้นหัวดื้อหัวรั้นขึ้นไม่มั่นใจนะครับหลักๆเลยนะที่ผมเห็นขึ้นมานะครับผมคือพระเสาร์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำบุญกับสัตว์สี่เท้าทำบุญไถ่ชีวิตน้องโคน้องกระบือเนี่ยครับผมก็จะดีเช่นกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นมาเลยนะคือพระราหู ถ้าคุณมีอุปสรรคอะไรอยู่เนี่ยครับก็ให้ไปไหว้พระราหูนะครับผมให้ท่านเอ็นดู แล้วก็จะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเรา หรือว่าไม่ให้สิ่งไม่ดีเนี่ยเข้ามาหาเราได้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ ชาวราศีกรกฎครับภาพรวมประจำวันที่ 19-25 พฤษภาคม 2567 มีอะไรรอคุณอยู่นั้น เราไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับเรื่องราวเด่นๆนะครับ ชาวราศีกรกฎนะครับผมขึ้น The Fool ขึ้นมาขึ้นราชาดาบขึ้นมาขึ้นราชินีดาบขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างไปในทิศทางเดียวเลยนะครับผมว่าคุณมีโอกาสจะเริ่มต้นโปรเจกต์หรือการเดินทางอะไรใหม่ๆนะครับผมซึ่งมันไม่ได้ราบรื่นเนาะมันขึ้นราชาดาบแล้วมันขึ้นราชินีดาบขึ้นมาเนี่ยมันคือปัญหาใหญ่ทั้งสองก้อนเลยที่คุณจะต้องเจอ แต่คุณเนี่ยมีขึ้น The Fool ขึ้นมาเนี่ยคือคุณเลือกแล้วที่จะมาเจอกับปัญหานี้ คุณเลือกแล้วที่จะเริ่มต้นกับสิ่งสิ่งนี้ เพราะว่ามันจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า จะได้รับผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎครับผมการเริ่มต้นเนี้ยครับผมเป็นเรื่องเด่นๆประจำอาทิตย์นี้ หรือถ้าคุณแบบเอ้ยคุณใหม่ครับผมไม่ได้มีความจะเริ่มต้นอะไรเลยนะครับผมไพ่เนี่ยก็อยากจะบอกว่าคุณจะมีโอกาสเข้ามาให้คุณได้เริ่มต้นหรือว่าปรับเส้นทางชีวิตของตัวเองไปสู่เส้นทางที่ดีกว่า แต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องเริ่มต้นอันนี้มันไม่ได้มาง่ายๆนะมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่ แต่แค่ไพ่อยากจะมาบอกว่าแบบเฮ้ยให้ทำไปเถอะมันจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับผมอย่าเพิ่งท้อแค่มองเห็นแบบข้อเสนออะไรเงี้ยให้ลองทำไปก่อนแล้วมันจะดีเองนะครับต่อไปนะครับผมเราไปดูกันว่าไพ่อยากให้ระวังในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ชาวราศีกรกฎนะครับผมขึ้น 9 เหรียญนะครับผมขึ้น The Sun ขึ้น The Tower ขึ้นมาเนี่ยอาทิตย์นี้ครับผมเสน่ห์และพลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างส่งออกไป จะมีคนเข้ามาหาคุณนะครับผมค่อนข้างเยอะ หรือว่าถ้าคุณเนี่ยมี plan ไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยก็จะมีคนเข้ามาจีบนะครับผมสำหรับคนที่โสด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะให้ระวังเนี่ยคือคนที่เข้ามาครับผมขึ้น The Tower ขึ้นมาเนี่ยบางทีเขาไม่ได้มาดี เขามาฉวยโอกาส หรือว่าเขาแค่จะมาแบบฉาบฉวย ไม่จำเป็นต้องแบบไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ก็ได้ เขาอาจจะทักมาในออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับถ้ามีใครทักเข้ามาในช่วงอาทิตย์เนี่ยอยากจะให้ตีว่าระวังเอาไว้ก่อนนะครับบางทีเขาไม่ได้มาดีเขาแบบมาเอาเปรียบเรานะครับสุดท้ายนี้เราไปดูกันนะครับผมไพ่อยากจะให้ทำบุญเสริมในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ กรกฎนะครับผมขึ้นรักทรมานขึ้นอดีต แล้วก็ขึ้นมังกรนะครับผมคนที่มีความทุกข์สักพักหนึ่งแล้วเนาะคนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพนะครับผมและเขาต้องการเงินช่วยเหลือแนะนำเนี่ยให้เราไปบริจาคนิดนึงเอาที่คุณแบบมองแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉัน connect กับมูลนิธิอันเนี้ยครับผมก็สามารถทำได้เช่นกัน หรือว่าถ้าท่านใดนะครับอยากจะหาตัวเลือกใหม่ขึ้นเลข 7 ขึ้นมาค่อนข้างเยอะอุโบสถนะครับใครที่กำลังเล็งอยู่นะครับผมในการสร้างอุโบสถหรือว่าสร้างโบสถ์สร้างวัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถทำได้เช่นกันเสริมดวงชะตาของคุณขึ้นไปนะครับผมจากหนักก็จะกลายเป็นเบาจากดีก็จะกลายเป็นดีขึ้นนะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ชาวราศีสิงห์ครับภาพรวมประจำวันที่ 19-25 พฤษภาคม 2567 มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยนะครับ ชาวราศีสิงห์นะครับผมขึ้นเด็กถือเหรียญขึ้นมาขึ้น3เหรียญขึ้นมาและขึ้น The Lovers ขึ้นมานะครับผมการเจรจาในอาทิตย์นี้เนี่ยเด่นมากๆเลย แล้วก็คุณจะได้เป็นที่รักของทุกคนด้วยนะครับผมเมตตามหานิยมมากๆเลยนะครับคุณต้องการจะเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยไปลงทุนกับอะไรหรือเปล่าต้องการเจรจากับใครหรือเปล่าหรือว่าหาหุ้นส่วนหรือเปล่าเนี่ยอาทิตย์นี้ค่อนข้างเด่นมากๆเลยหรือว่ามีโปรเจกต์งานที่จะต้องทำกันเป็นทีมหรือเปล่านะครับผมคุณก็จะได้รับการสนับสนุนจากทีมเป็นอย่างดีถ้าท่านใดยังว่างงานอยู่และต้องการงานเนี่ยก็จะมีโอกาสได้คุยได้เจรจาเช่นกันนะครับผมชาวราศีสิงห์ท่านใดนะครับผมที่รอผลอยู่นะครับผมว่าท้องหรือเปล่าเนี่ยอาทิตย์นี้ก็จะเด่นเช่นกันอาจจะได้รับข่าวดีนะครับผมหรือท่านใดที่กำลังแบบรอเรื่องเพศอะไรเงี้ยก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นผู้ชายด้วยเช่นกันนะครับต่อไปเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าไพ่อยากให้ระวังในเรื่องของอะไรบ้างนะครับชาวราศีสิงห์นะครับผมขึ้น7ไม้เท้าขึ้นมาขึ้น9ไม้เท้าขึ้นมาและขึ้น4เหรียญขึ้นมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเด่นเรื่องการเจรจาเนี่ยแต่ว่าตัวงานโดยรวมเนี่ยครับผมมันก็ยังกองอยู่ด้านหลังคุณเนาะงานยังมีเยอะอยู่และงานก็งานค้างค่อนข้างเยอะเช่นกันนะครับเดือนนี้ค่อนข้างตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาในเรือนกัมมะเนี่ยงานเนี่ยแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ระวังเรื่องการจัดการงานดีๆนะครับผมขึ้น4เหรียญขึ้นมาเนี่ยระวังในเรื่องของความคิดเนาะบางทีคนใกล้ตัวเนี่ยอาจจะอยากให้คำแนะนำอะไรบางอย่างแต่ว่าเรามีความคิดแบบเดียวไปแล้วเนี่ยไพ่อยากจะให้ระวังตรงนี้ดีๆเพราะว่าบางทีเขามาหวังดีแล้วเราแบบปิดกั้นทางความคิดอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไปยังไม่สุดนะครับผมอีกเรื่องนึงที่อยากจะให้ระวังคือเรื่องของเงินเนาะคุณเนี่ยตอนนี้เครียดเรื่องการเงินมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้จัดสรรปันส่วนเงินดีๆอย่าเพิ่งให้รางวัลตัวเองเยอะจนเกินไปแต่ในขณะเดียวกันก็อย่าเครียดเรื่องเงินมากจนเกินไปนะครับสุดท้ายนะครับผมเราไปดูกันนะครับผมว่าไพ่อยากให้ทำบุญเสริมในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ชาวราศีสิงห์นะครับผมขึ้นตนุขึ้นปลอดภัยและขึ้นสูญเสียแนะนำนะครับโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ทำบุญลงศพก็ได้หรือว่าจะเป็นเด็กกับผู้หญิงก็ได้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเลขหนึ่งมาค่อนข้างเยอะหลอดไฟนะครับผมหรือว่าถวายเทียนคู่ก็ได้นำแสงสว่างเป็นตัวนำทางในชีวิตทำให้ดวงของคุณเนี่ยครับผมจากแย่ก็กลายเป็นดีจากดีก็จะกลายเป็นดีมากนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ชาวราศีกันนะครับภาพรวมประจำวันที่ 19-25 พฤษภาคม 2567 มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยนะครับ ชาวราศีกันนะครับผมในอาทิตย์นี้ขึ้น9ดาบขึ้นมาขึ้น Judgment ขึ้นมาแล้วก็ขึ้น5ดาบขึ้นมาเนี่ยมีความเครียดจากอะไรบางอย่างมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับผมแล้วก็อาทิตย์นี้ขึ้น Judgment ขึ้นมาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันจะได้รับคำตอบเนาะ ความเครียดหรือปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็จะคลี่คลายมากขึ้นขึ้น5ดาบขึ้นมาเนี่ยคุณ ถูกคนเอารัดเอาเปรียบอยู่หรือเปล่านะครับอาทิตย์นี้คุณมีเกณฑ์จะเจรจาใครที่เขาอาจจะเอาเปรียบคุณได้หรือเปล่าคุณจะค่อนข้างโดดเด่นหรือว่าถ้าใครนะครับผมมีการแข่งขันนะครับผมต้องทำการแข่งขันอะไรเนี่ยอาทิตย์นี้ก็จะค่อนข้างเด่นเช่นกันถ้าคุณนะครับผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่นะครับผมอาทิตย์นี้ก็คือจะเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งที่มันจะคลี่คลายในปัญหาสุขภาพต่างๆเช่นกันนะครับต่อไปเราไปดูกันเลยว่าไพ่อยากจะให้ระวังในเรื่องของอะไรบ้างชาวราศีกันนะครับผมขึ้นเด็กถือถ้วยขึ้นมาขึ้นราชาไม้เท้าขึ้นมาและขึ้น The Devil ขึ้นมาเนี่ยนี้มีความเป็นไปได้ว่าคุณจะมีการไปเฉลิมฉลองไปดงไปดิ้งหรืออะไรเนี่ยอยากจะให้ระวังนิดนึงหรือว่าท่านใดนะครับผมมีเกณฑ์อยากจะแบบช้อปปิ้งเนาะให้รางวัลตัวเองนิดนึงจากการที่คุณประสบความสำเร็จมาเนี่ยอย่าพึ่งนะครับผมอยากจะให้ระวังเรื่องการใช้เงินแล้วก็ท่านใดนะครับผมที่มีการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ากำลังจัดการโปรเจกต์ใหญ่ๆอยู่เนี่ยอยากจะให้ระวังด้วยเช่นกันอยากจะให้รอบคอบบางทีเรานั่งดูเฉยๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เราอาจจะไปทำเองบ้างในอาทิตย์นี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมเราไปดูกันว่าไพ่อยากให้ทำบุญเสริมในเรื่องของอะไรบ้างนะครับชาวราศีกันนะครับผมขึ้นบริวารขึ้นมาขึ้นเศษเงินขึ้นมาขึ้นตุลขึ้นมานะครับผมสิ่งที่ผมเห็นเนาะมูลนิธิที่เกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับบริวารของเราลูกน้องของเราหรือว่าลูกของเราก็ตามเนี่ยพาเขาไปทำบุญจะเสริมบุญทั้งเขาและทั้งเราด้วยเลขศูนย์ขึ้นมานะครับวัดนะครับผมที่ค่อนข้างเก่าแก่อะไรเงี้ยครับผมไปช่วยชำระหนี้สงฆ์ที่นั่นนะหรือว่าเอาเงินไปบริจาคในวัดเก่าๆเนี่ยมันจะเสริมดวงคุณมากนะครับผมจากหนักเนี่ยก็จะกลายเป็นเบาจากดีก็จะกลายเป็นดีมากนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาวราศีกันนะครับ ชาวราศีตุลครับภาพรวมประจำวันที่ 19-25 พฤษภาคม 2567 มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยนะครับชาวราศีตุลนะครับผมขึ้น5ถ้วยขึ้นมาขึ้น Chariot ขึ้นมาขึ้น1เหรียญขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่คุณเคยผิดหวังมาก่อนเนาะอย่างเช่นนะครับผมคุณผิดหวังกับการได้รับผลบางอย่างที่แบบเอ้ยจะสอบตรงนี้มันไม่ติดอะไรเงี้ยครับผมมันอาจจะกลับมาเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะคุณอาจจะแบบมีโอกาสได้ไปอีกรอบนึงหรือว่าถ้าคุณลงสมัครในรอบนี้ครับผมรอบต่อๆไปก็จะมีโอกาสได้ค่อนข้างสูงนะครับผมขึ้น Chariot ขึ้นมาแล้วก็ขึ้น1เหรียญขึ้นมาเนี่ยมีความเด่นในเรื่องของความคืบหน้าในหน้าที่การงานแล้วก็เรื่องของการเงินการลงทุนถ้าคุณต้องการความคืบหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ค่อนข้างเหมาะที่จะแสดงฝีมือนะครับผมผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะค่อนข้างเห็นแล้วก็จะส่งผลในเรื่องของความคืบหน้าของคุณในอนาคตด้วยถ้าท่านใดเป็นสายลงทุนนะครับผมก็เริ่มต้นในอาทิตย์นี้จะค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วก็ทิปอีกนิดนึงนะครับผมถ้าท่านใดเดินทางในอาทิตย์นี้นะครับผมและผ่านวัดนะครับผมแวะบริจาคเงินนิดนึงนะครับผมเล็กน้อยก็ยังดีเป็นเหรียญก็ได้ครับผมจะเสริมดวงคุณมากๆเลยนะครับต่อไปเราไปดูกันนะครับผมว่าไพ่อยากให้ระวังในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ชาวราศีตุลนะครับผมขึ้น8ดาบนะครับผมขึ้น Hierophant แล้วก็ขึ้น The Sun ขึ้นมานะครับพลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างเด่นนะครับผมจะมีคนเข้ามาเยอะซึ่งก็จะมีทั้งคนดีแล้วก็คนที่ต้องระวังนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ระวังนะครับผม ถ้าท่านใดเป็นวัยรุ่นไฟแรงมีแฟนหรือว่าแบบอยากจะมีเรื่องทำกิจกรรมในร่มนะครับผมก็อยากจะให้ปกป้องระวังดีๆอาจจะเผลอมีน้องได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์นี้ระวังนิดนึงขึ้น8ดาบนะครับบางอย่างที่คุณคิดมาดีแล้วเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงอยากจะให้พยายามทำตัวเนี่ยให้ยืดหยุ่นเยอะๆเพราะว่าบางทีคุณมีความคิดแบบเนี้ยแบบเดิมมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยแต่บางทีเนี่ยหน้างานมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเสียใจหรือเฟลได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ระวังเรื่องความคิดและความรู้สึกของตัวเองด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมเราไปดูกันว่าไพ่อยากให้ทำบุญเสริมในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ชาวราศีตุลนะครับผมขึ้นตุลนะครับผมขึ้นสบายใจขึ้นเห็นแก่ตัวนะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมทำบุญสังฆทานนะอุทิศส่วนกุศลนะครับผมให้กับเจ้ากรรมนายเวรและอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวไพ่ปู่เนี่ยพยายามบอกว่าไม่ต้องไปทำบุญไหนไกลเลยนะครับผมทำให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเราอยู่แค่นี้ก็เป็นอันพอแล้วจะทำให้ดวงของเรานะครับผมจากที่อ่อนแรงเนี่ยมาแข็งแกร่งขึ้นและจากดีก็จะดีขึ้นไปอีกนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะครับ ชาวราศีพิจิกครับภาพรวมประจำวันที่ 19-25 พฤษภาคม 2567 มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยนะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับผมขึ้น9ถ้วยขึ้นมาขึ้น8ถ้วยขึ้นมาและขึ้น9ดาบขึ้นมานะครับสิ่งที่คุณเนี่ยทำไปแล้วคุณเนี่ยไม่ได้รับการมองเห็นนะครับคนไม่เห็นค่าอาทิตย์นี้ครับผมคนจะให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นสิ่งที่คุณทำไปแล้วที่ผ่านมาคนไม่ค่อยได้อะไรมากอาทิตย์เนี้ยคุณจะมีบางอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าแบบฉันหายเหนื่อยแล้วล่ะกับสิ่งที่ฉันทุ่มเทไปนะครับความเครียดหรือว่าความน้อยอกน้อยใจว่าสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยมันไม่มีความคืบหน้าหรือว่ามันดูจะไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยครับผมอาทิตย์เนี้ยมันจะเริ่มส่งผลแล้วให้ชัดเจนขึ้นทำให้คุณเนี่ยใจฟูขึ้นนะครับผมฮึบๆแล้วก็สู้ๆต่อไปนะครับต่อไปเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าไพ่อยากให้ระวังในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับผมขึ้น The Devil ขึ้นมานะครับผมขึ้นเด็กถือเหรียญขึ้นมาและขึ้นสี่ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยครับผมอยากจะให้ระวังนิดนึงนะครับผมว่าคืออาทิตย์นี้ครับผมคุณจะค่อนข้างมีไฟในการทำงานนะครับผมบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีไฟเกินไปจนกระทบกระทั่งคนรอบข้างเนาะบางทีเนี่ยมีไฟได้นะครับผมแต่อย่าก้าวร้าวใส่คนรอบข้างหรือว่าบางทีเนี่ยคนรอบข้างอาจจะทำให้คุณเนี่ยหงุดหงิดได้ง่ายนะครับผมก็อยากจะให้ระวังนิดนึงนะครับขึ้นสี่ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยครับผมระวังคนที่บ้านบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหากับคนที่บ้านเนาะหรือว่าอาจจะมีปัญหากับคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับผมก็อยากจะให้แบบใจเย็นเรื่องอารมณ์นิดนึงนะครับผมในอาทิตย์นี้สุดท้ายนี้นะครับผมเราไปดูกันว่าไพ่อยากจะให้ทำบุญเสริมในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับผมขึ้นอุตสาหะขึ้นสิงห์นะครับผมขึ้นพระพุธขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นเลยนะครับผมคือสัตว์สี่เท้านะครับผมก็ไถ่ชีวิตน้องโคน้องกระบือเนาะไปไหว้พระราหูปัดเป่าอุปสรรคต่างๆนะครับผมขึ้นพระพุธขึ้นมาเนี่ยบริจาคหนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์เนี่ยครับผมจะช่วยเสริมดวงให้ดวงคุณเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมากๆแล้วก็ให้คุณเนี่ยได้มีสติด้วยละกันนะครับผมในการใช้ชีวิตนะครับวาสนาของคุณเนี่ยจากอ่อนแรงก็จะกลายเป็นแข็งแกร่งขึ้นจากดีก็จะกลายเป็นดีมากนะครับก็เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับชาวราศีพิจิกครับชาวราศีธนูครับภาพรวมประจำวันที่ 19-25 พฤษภาคม 2567 มีอะไรรอคุณอยู่นั้น เราไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยนะครับชาวราศีธนูนะครับผมเรื่องเด่นประจำอาทิตย์นี้นะครับผมขึ้น 9 เหรียญขึ้นมาขึ้นราชาเหรียญขึ้นมาขึ้น 1 ดาบขึ้นมาเนี่ยจะได้เริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆหรือว่าได้เริ่มงานอะไรใหม่ๆซึ่งงานเนี่ยมันจะนำไปสู่ความมั่งคั่งนะครับผมการงานที่ดีขึ้นการเงินที่ดีขึ้นหรือแม้กระทั่งสังคมที่ดีขึ้นถ้าคุณยังรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเหมือนจะไม่ได้มีการเริ่มอะไรเลยไพ่เนี่ยมันก็จะบอกได้เหมือนกันว่าอาจจะมีโอกาสได้มีคนมาทาบทามหรือว่ามาเชื้อเชิญหรือว่าคุณจะสามารถเห็นโอกาสนั้นได้ด้วยตัวของคุณเองซึ่งมันจะทำให้คุณได้เริ่มต้นและนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับต่อไปเราไปดูในเรื่องของที่ต้องระวังกันเลยครับผม4เหรียญนะครับผมขึ้น8เหรียญแล้วก็ขึ้น2เหรียญนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินนะครับผมเรื่องเงินมาค่อนข้างเยอะการหมุนงานนะครับผมการศึกษาให้ดีก่อนการเริ่มต้นอันนั้นการทำงานในอาทิตย์นี้การที่คุณอยากจะเสริมสร้างความมั่นคงในชีวิตคุณในอาทิตย์นี้ครับผมโดยเฉพาะในอาทิตย์นี้เนาะคุณจะต้องระวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าช่วงนี้เรื่องการเงินเอามาหมุนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รับเรื่องขนาดนั้นคุณอาจจะต้องดูดีๆว่าแบบสิ่งที่คุณจะเอาไปใช้ในแต่ละเรื่องเนี่ยมันจัดสรรปันส่วนดีแล้วใช่ไหมหรืออะไรที่มันไม่จำเป็นตัดออกได้หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งการจัดสรรเวลาก็ตามเนี่ยคุณอยากจะโฟกัสตรงนี้แต่คุณก็ต้องมีตรงนี้ที่ต้องทำเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องแบบให้น้ำหนักมากน้อยไปในด้านไหนนะครับผมก็อยากจะให้จัดสรรปันส่วนเวลาดีๆนะครับสุดท้ายนี้ครับผมเราให้ไพ่ทำนายกันว่าคุณควรจะทำบุญเสริมในเรื่องอะไรบ้างขึ้นสีมูละและธนูนะครับผมไพ่เนี่ยบอกว่าทำอะไรก็ได้เลยขอให้เป็นสิ่งที่คุณเนี่ยอยากทำมาสักพักแล้วแล้วก็ต้องการจะทำอาจจะเป็นเกี่ยวกับพื้นที่ที่อยู่ไกลออกไปก็ได้นะครับผมการเดินทางก็ได้นะครับผมนะเดินทางไปทำบุญที่วัดนี้ก็ได้ที่คุณอยากจะไปทำมาสักพักหนึ่งแล้วขึ้นสีขึ้นมูละมาเนี่ยแล้วขึ้นตัวราศีธนูเองเนี่ยครับผมมันแปลว่าคุณเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้มันก็จะดีหมดนะครับผมมันไม่มีแนะนำอะไรตายตัวแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำเนี่ยก็ทำกับวัดก็ได้ทำกับพระสงฆ์ก็ได้นะครับผมทำกับเด็กกับผู้หญิงก็ได้ไปไหว้พระราหูก็ดีนะครับผมหรือว่าแม้กระทั่งทำบุญสังฆทานง่ายๆอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวก็ดีนะครับผมเพื่อที่เนี่ยให้พื้นฐานดวงคุณเนี่ยครับจากอ่อนแรงก็แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็จากดีก็กลายเป็นดีมากนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูนะครับ ชาวราศีมังกรครับภาพรวมประจำวันที่ 19-25 พฤษภาคม 2567 มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยนะครับ ชาวราศีมังกรนะครับผมขึ้นราชาไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยขึ้นเด็กถือไม้เท้าขึ้นมาขึ้นไฮโรแฟนขึ้นมานะครับมีความเป็นไปได้ที่อาทิตย์นี้คุณจะต้องมีการเจรจาพูดคุยกับลูกค้าหรือว่าคนที่ทำงานด้วยเนี่ยที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมแล้วคุณเนี่ยจะเด่นเรื่องการใช้ความอ่อนน้อมของตัวเองเนี่ยครับผมในการเข้าหาเขาหรือท่านใดที่ไม่ใช่เป็นสายงานประจำนะครับผมงานต่างๆที่มันยุ่งยากคุณจะสามารถจัดการมันได้หรือสิ่งที่คุณต้องการความช่วยเหลือก็จะมีคนมาช่วยเหลือนะครับถ้าท่านใดนะครับผมทำงานของตัวเองนะครับผมขึ้นไฮโรแฟนขึ้นมาเนี่ยอยากจะให้ไปไหว้เจ้าที่ก่อนเนาะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก่อนนะครับผมจะเสริมเรื่องงานมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องเด่นอาทิตย์นี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาของงานนะครับผมแล้วก็การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับต่อไปเราไปดูกันเลยว่าไพ่อยากจะให้ระวังในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ขึ้นราชินีดาบขึ้นอัศวินถือเหรียญแล้วก็ขึ้น3ถ้วยขึ้นมาเนี่ยครับปัญหาเนี่ยมันทำให้คุณปวดหัวเนาะขึ้นอัศวินดาบครับอยากจะให้ระวังเรื่องการแก้ไขนิดนึงบางทีเนี่ยคุณคิดเนี่ยตัดสินใจปัญหาหลักๆใหญ่ๆเนี่ยครับผมอยากจะให้รอบคอบสักทบ2ทบคิดดีๆแล้วใช่ไหมว่าคุณตัดสินใจไปทางนี้อะไรเงี้ยครับผมเพราะปัญหามันค่อนข้างใหญ่ถ้าสมมติคุณตัดสินใจไปเนี่ยไม่ถูกต้องครับผมอาจจะส่งผลระยะยาวที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงอัศวินเหรียญนะครับผมท่านใดที่เป็นสายออกกำลังกายนะครับผมยกเวทนะครับผมระวังเรื่องการปวดกล้ามเนื้อหรือว่าอุบัติเหตุที่มาจากการยกเวทก็ได้เช่นกันสุดท้ายนะครับผมขึ้น3ถ้วยเนาะท่านใดที่จะไปดงไปดิ้งไปเฉลิมฉลองอยากจะให้ระวังเรื่องการมีสติในการดื่มนิดนึงหรือว่าการไป hang out กับเพื่อนนิดนึงหรือว่าท่านใดเนี่ยที่มีเกณฑ์จะมีปัญหากับเพื่อนนะครับก็อยากจะให้แบบอ่อนๆยอมๆเขาไปได้บ้างก่อนที่มันจะแบบปะทุอะไรอย่างงี้นะสุดท้ายแล้วนะครับผมท่านใดที่มีแฟนนะครับผมชาวราศีมังกรอยากจะให้ระวังเรื่องมือที่3เข้ามาในอาทิตย์นี้นิดนึงแฟนคุณอาจจะแบบไปโปรยเสน่ห์โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจหรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณในอาทิตย์นี้ควรจะระวังเช่นกันต่อไปสุดท้ายนะครับผมเราไปดูกันว่าไพ่อยากจะให้ทำบุญเสริมในเรื่องของอะไรนะครับ ขึ้นหวังดีขึ้นสหัชชะแล้วก็ขึ้นความจริงถ้าเป็นไปได้นะจับมือพี่น้องนะครับผมคนในครอบครัวนะครับผมหรือแม้กระทั่งเพื่อนเราเนี่ยครับผมเดินทางไปไม่ต้องไกลมากนะครับผมจับมือกันไปทำบุญสังฆทานหรือว่าเอาที่ที่แบบเพื่อนเขาอยากไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าถ้าถามเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆเขาไม่อยากไปไหนก็ลองมานั่ง search ที่ที่บริจาคออนไลน์เนี่ยครับผมการที่เราจับมือเพื่อนของเราทำบุญในอาทิตย์นี้ครับผมมันจะทำให้เรื่องที่ต้องระวังในเรื่องของเพื่อนเราก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันจะทำให้จากหนักกลายเป็นเบาแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้พื้นฐานดวงของคุณเนี่ยครับผมแข็งแกร่งขึ้นด้วยจากอ่อนแรงก็จะกลายเป็นแข็งแรงจากดีก็จะกลายเป็นดีมากนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกร ชาวราศีกุมครับภาพรวมประจำวันที่ 19-25 พฤษภาคม 2567 มีอะไรรอคุณอยู่นั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยนะครับชาวราศีกุมนะครับผมขึ้น9เหรียญขึ้นมาขึ้น High Priestess ขึ้นมาแล้วก็ขึ้น7ไม้เท้าขึ้นมานะครับถ้าคุณมีเกณฑ์แข่งขันนะครับผมมีเกณฑ์แข่งขันหรือว่าต้องสอบเทียบสอบเข้าอะไรเงี้ยครับผมเพื่อที่จะประกอบอาชีพก็ตามหรือว่าจะเข้าไปที่เรียนต่างๆเนี่ยครับผมคุณจะค่อนข้างโดดเด่นนะครับผมมีโอกาสที่จะสำเร็จมากกว่าผู้อื่นนะครับผมแล้วก็ขึ้น9เหรียญขึ้นมาเนี่ยครับ connection ดีๆในเรื่องของการงานเนี่ยก็จะเข้าหาคุณและนำโอกาสทางการงานมาให้อาทิตย์นี้คุณมีโอกาสได้ไปออกสังคมอะไรเงี้ยผมก็แนะนำให้ไปนะครับผมอาจจะมี connection ดีๆเข้ามานะครับสุดท้ายนะครับผมขึ้น High Priestess ขึ้นมานะครับชาวราศีกุมครับผมท่านใดที่มีเรื่องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะไพ่ขึ้นมาเนี่ยคุณสามารถเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายในอาทิตย์นี้นะครับผมโดยเฉพาะเนี่ยท่านใดที่เป็นสายพระแม่ลักษมีนะครับผมก็สามารถขอทางด้านการงานการเงินความรักได้เลยนะครับผมเหมือนพระแม่รออยู่เนาะชาวราศีกุมต่อไปเราไปดูกันนะครับผมว่าไพ่อยากให้ระวังในส่วนของอะไรบ้างนะครับ ชาวราศีกุมนะครับผมขึ้นเด็กถือถ้วยขึ้นมาขึ้นราชาเหรียญขึ้นมาแล้วก็ขึ้น7ดาบขึ้นมานะระวังขโมยขึ้นบ้านนะครับล็อกบ้านล็อกกรให้ดีๆหรือว่าท่านใดที่แบบพกของเล็กๆของกระจุกกระจิกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมระวังหายได้รวมถึงโทรศัพท์มือถือด้วยเช่นกันก็อยากจะให้รอบคอบกับสิ่งรอบตัวนิดนึงแล้วก็ท่านใดนะครับผมมีเกณฑ์จะต้องใช้เงินซื้อของให้ตัวเองอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ระวังนิดนึงมีสตินิดนึงเพราะว่ามีโอกาสที่เงินเนี่ยมันจะหายไปอย่างง่ายเลยนะครับสุดท้ายนะครับผมเราให้ไพ่ทำนายเสริมกันนะครับผมว่าชาวราศีกุมควรทำบุญในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ชาวราศีกุมนะครับผมขึ้นพระพุธขึ้นมาขึ้นอายุขึ้นมาขึ้นมั่นคงขึ้นมานะครับขึ้นพระพุธเนี่ยขึ้นมาเป็นสิ่งพิมพ์เนาะอาจจะเป็นหนังสือธรรมะหรือว่าหนังสือสวดมนต์ทำบุญกับพระก็ดีทำบุญกับวัดที่อยู่ใกล้บ้านเราก็ดี หรือว่าทำบุญกับคนหรือว่ามูลนิธิที่เกี่ยวกับคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพก็ดีเช่นกัน เพื่อทำให้พื้นฐานดวงของคุณเนี่ยจากที่มันอ่อนแรงแข็งแกร่งขึ้น จากดีก็กลายเป็นดีมากนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาวราศีกุมนะครับชาวราศีมีนครับภาพรวมประจำวันที่ 19-25 พฤษภาคม 2567 มีอะไรรอคุณอยู่นั้น เราไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับเรื่องราวเด่นๆก่อนเลยนะครับ ชาวราศีมีนนะครับผมขึ้น 1 ดาบขึ้นมานะครับขึ้น 6 ไม้เท้าขึ้นมาแล้วก็ขึ้น 9 เหรียญขึ้นมานะครับสังคมที่ทำงานคนรอบตัวคุณนะครับผมจะนำเรื่องราวดีๆมาให้คุณ จะนำโอกาสทางความสำเร็จมาให้คุณนะครับผมถึงแม้ว่าโอกาสนั้นเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าเป็นโอกาสที่ดีแน่ๆนะครับผมช่วงนี้สังคมของคุณเนี่ยจะนำโชคมาให้คุณ โดยเฉพาะในอาทิตย์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเจอเขาบ้าง ไปเจอนัดเจอเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเขาจะนำสิ่งดีๆมาให้หรือว่าแม้กระทั่งสังคมในที่ทำงานด้วยก็ตาม จากที่คุณแบบพอเลิกงานแล้วเนี่ยแบบแยกย้ายอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบไปทานข้าวกันไหมแล้วก็แบบชวนคุยนู่นนี่นั่นเขาอาจจะนำโอกาสต่างๆมาให้เราได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องราวเด่นๆในอาทิตย์นี้สำหรับชาวราศีมีนนะครับผมก็เป็นเรื่องของ connection นะครับต่อไปเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าไพ่อยากให้ระวังในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ชาวราศีมีนนะครับผมขึ้น 8 ถ้วยขึ้นมาขึ้น 2 ไม้เท้าขึ้นมาขึ้น The Devil ขึ้นมานะครับผมท่านใดที่โสดแล้วก็เหงาใจเนาะอยากจะให้มีคนเข้ามาหาข้างกายเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของเสน่หาก็ตามเนี่ยอยากจะให้ระวังนิดนึงป้องกันเอาไว้นิดนึงนะครับผมระวังการจะแบบมีน้องอะไรอย่างนี้ขึ้น 8 ถ้วยขึ้นมาขึ้น 2 ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยครับผมระวังการปะทะกับผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงเนาะอาทิตย์นี้เราอาจจะแบบมีไฟในการทำงานอะไรเงี้ยมีความแบบมี passion อยากจะต่อยอดไปทำนู่นทำนี่ส่วนตัวอะไรเงี้ยครับโดยเฉพาะการเดียวงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเราอาจจะมีความแบบมีไฟแล้วทำให้แบบไม่อ่อนน้อมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ระวังตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมขึ้น8ถ้วยขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีทำงานแล้วมันเกิดความท้อได้นะครับผมถึงแม้จะมีไฟแต่ว่าพอมันเยอะจนเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะท้อได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมีไฟแต่พอควรนะครับผมแล้วมันจะดีนะ สุดท้ายนะครับผมเราให้ไพ่ทำนายนะครับผมว่าชาวราศีมีนครับผมคุณจะทำบุญเสริมในเรื่องของอะไรดีนะครับ ชาวราศีมีนนะครับผมขึ้นมิถุนนะครับรักทรมานและขึ้นพระพุธเมถุนและพระพุธเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์นะครับบริจาคได้เลยหรือว่าไม่จำเป็นต้องเยอะๆก็ได้นะครับผมหนังสือสวดมนต์เล็กๆน้อยๆเนี่ยเอาไปถวายวัดกับสังฆทานเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำบุญแล้วเช่นกันรักทรมานนะครับผมนึกถึงวัดพระบาทน้ำพุเนาะถ้ามีโอกาสก็บริจาคไปก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องไปถึงที่วัดก็ได้เดี๋ยวนี้เขามีโอนออนไลน์แล้วจะทำให้พื้นฐานของคุณเนี่ยจากที่มันอ่อนแรงเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นและจากที่ดีเนี่ยกลายเป็นดีมากนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนครับ สุดท้ายนี้นี่ก็เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถึงแม้คำทำนายจะออกมาดีอย่างไรก็ตามแต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำเนี่ยสิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าชอบรายการนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องSAMSEARN Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใหม่หมีพยากรณ์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ